อะไรกำลังตามน้องเต้ยไปดูจุดชมวิวดอยช้างนะฮะ มันจะเข้าป่าลึกมาก ผ่านในดอกต้นดอกเมเปิลดอกพญาเสือโคร่งต่างๆ ถ้ามาอีกช่วงหนึ่งน่าจะสวย จุดชมวิว view point อ่ะเนี่ยจะเขียนว่า view point นะฮะ สถานีเกษตรที่สูงดอยวาวี อันนั้นสีแดงนั้นจะเป็นดอก อ่า ดอกงิ้วป่า แล้วก็เต้ยนำเราไปไปดูจุดชมวิวกันนะฮะ ทางก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เป็นปูนซีเมนต์เล็กๆ พอให้รถสวนกันได้ขึ้นได้ เราเอามอไซค์กันมาก็เลยถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว
แต่ว่าไม่สวย
สวยหรือไม่สวย
สวยอยู่
สวยอยู่มาจากไหนกันเนี่ยสาวๆเนี่ย
มาจากในเมืองค่ะ
ขี่รถเครื่องกันมาเนี่ยเหรอ
ค่ะ
อันนี้จุดชมวิวอะไร
จุดชมจุดจุดชมวิวดอยช้าง
ดอยช้าง เก่งนะเนี่ยสาวๆเนี่ย พี่ขึ้นไปก่อนนะ
เอาลงไหนคะ เอาลงไหนเดี๋ยวไปดู
ก็เป็นแอ
อันนี้กุหลาบพันปี
ครับ ดอก
อู้ดอกใหญ่มากเลยเนาะ
ดอกใหญ่จะเป็น
หอมมีกลิ่นไหมเต้ย มีกลิ่นหอมไหม
ไม่แน่ใจ
อันนี้ของเกษตรที่สูงใช่ไหม
ใช่กันเกษตรพื้นที่สูงครับ
อืมกุหลาบพันปีนะ
ตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็เป็นจุดนี่ครับอ่าเป็นจุดชมวิวของ
จุดชมวิวของ
ดอยช้างครับ
ดอยช้าง
อ่าตัวนี้ก็จะมีป้ายไอ้วัดระดับน้ำทะเล
วัดระดับน้ำทะเล
ครับก็จะมีป้ายให้เรานี่ครับก็เท่าที่จำได้ก็คือหนึ่งพันสี่ร้อยแต่ไม่รู้ว่าเลขท้ายสองตัว
อืม <laughs> หนึ่งพันสี่ร้อยจำจำได้แค่เลขหน้าเนาะ
จำได้แค่เลขนะอ่าหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า
อ่า อันนี้คือจุดสูงสุดของดอยช้างใช่ไหม
ครับอันนี้
อ๋อ เรากำลังมา
นี่ก็เป็นจุดดอยช้างก็เราก็จะเห็นวิว
จุดสูงที่สุด เฮ้ย สวย
ขึ้นมาข้างบนเราก็จะเห็นวิวข้างล่างนะครับก็จะเห็นหมู่บ้านนี่ครับเราจะเห็นหมู่บ้านดอยช้าง
ดอยช้างหนึ่งสี่แปดห้านี่เหรอ
ครับหนึ่งสี่แปดห้าครับตัวที่ผมที่จำจำไม่ได้เลขท้ายสองตัวก็จะมีนี่ครับ
อ๋อเออ <laughs> หวยวันนี้
อ่า
อ่า
อ่าข้างล่างก็จะเป็นวิวของอันนี้คือหมู่บ้านดอยช้าง
หมู่บ้านดอยช้าง
ครับถ้าถ้าเป็นหลังคาสีแดงแดงแดงเป็นชั้นๆนี่เป็นโรงเรียนดอยช้างครับ
โรง โรงเรียนดอยช้าง
ครับนี่ก็เป็นจุดชมวิวนะครับฉะนั้น
จุดชมวิว
อ่าเวลานักท่องเที่ยวเขาจะมาก็มันมีบางภาพที่ผมไปนั่งตัวนี้แล้วก็
ถ่ายรูป
ใช้มุมนี้ถ่ายใช้
<laughs>
เลนส์ซูมขาตั้งกล้อง
เขาห้ามกางเต็นท์นี่ใช่ป่ะ
อ่าตัวนี้เขาไม่ให้กางเต็นท์ครับตัวนี้เราสามารถมาเที่ยวได้อย่างเดียว
อืม อืม
อ่าตัวนี้มาเที่ยวได้แต่ว่าการเต็นท์มันอ่าสารสรรตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นเป็นพื้นที่ของเกษตร
พื้นที่ของหน่วยราชการเนาะ
ครับเป็นพื้นที่ของหน่วยหน่วยงานราชการ
อ๋อ สวัสดีครับ
ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับทีนี้ก็อ่าทีนี้เราก็จะเห็นหมู่บ้านดอยช้างนี่ถือว่าเป็นหมู่บ้าน อ่า
ชนเผ่า
ชนเผ่าอาข่ามันก็ใหญ่ พอสมควรนะครับ หมู่บ้านดอยช้าง
อยู่ในหุบเขาเนาะ
ใช่อยู่ในหุบเขาแล้วก็ อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นเหมาะแก่การปลูกกาแฟไงครับ
อืม
ฉะนั้นดอยช้างมันก็เลยขึ้นชื่อของกาแฟนะครับ
อืม
เนื่องจากกาแฟของ ดอยช้างเนี่ยขึ้นเนี่ยเมื่อก่อน อ่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยก็คือช่วงที่กาแฟยังไม่บูมนะครับ
กาแฟยังไม่บูมครับ
คือช่วงที่ไม่บูมเนี่ยคือ คนอาข่าคนหนึ่งเนี่ยเขาคิดอ่าเขาคิดไอเดียแล้วก็เขาคือเลยเอาแบรนด์ กาแฟดอยช้างเขาก็ไปประกวด แล้วก็เขาก็ได้ชนะในระดับโลก แล้วก็เลยกลายเป็นว่ากาแฟดอยช้างเนี่ยก็คือติด
อืม
top ระดับโลก ไปเลยนะครับ เขาก็เลยต้อง ฉะนั้นเชียงราย ถ้าจะจะชิมกาแฟก็จะมาทานดอยช้างเป็นหลัก
อืม
แต่ถ้า อยากจะชิม ชาต้องขึ้นโซนแม่สลองลงเพราะโซนแม่สลองนั้นก็จะขึ้นขึ้นชื่อของชา
ชามีไร่ชาเนาะ
อูหลงชา อัสสามเป็นหลักนะครับโซนนู้น
อืม
เพราะว่าโซนนู้นเขาจะเหมาะแก่การปลูกอ่า ชาครับตอนนี้ก็เริ่มทยอย ปลูกกาแฟนะครับอ่ากาแฟ
เก็บแล้ว อ๋อเริ่มมีกาแฟแซมแล้ว
กาแฟเริ่มเริ่มแซมแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้มันปลูกเน้นชาเพราะว่าผลผลิต
อืม
มันต่างกันนะครับผมเพราะว่ากาแฟเนี่ย หนึ่งปีเราเก็บได้แค่ครั้งเดียวครับ
ครับ
แต่ว่าชาเนี่ย เราเก็บ ได้ตลอดเวลา
อืม
ยิ่งหน้าฝนเนี่ยเดือนหนึ่งเราอาจจะเก็บได้สองรอบสามรอบมัน
อืม
มันจะเก็บกินได้ตลอดแต่ว่าชาเนี่ย ต้องใช้ตอนช่วงที่ยังไม่เจริญเติบโตนี้เราต้องค่อนข้างที่จะใช้น้ำ เยอะพอสมควรครับ
เป็นต้นสนที่อยู่บนดอย สนหางกระรอกไหม อันนี้เป็นกฎระเบียบบอกว่าห้ามกางเต็นท์ในบริเวณนี้ แล้วก็ซุ้มนะฮะ
อันนี้คือจะติดต่อ หน่วยงานถ้า
ติดต่อหน่วยงาน อ๋อ นี่เขาชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นต้นสนหางกระรอกไหม ต้นใหญ่มากอะ
ไม่รู้ว่าต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับผมไม่ค่อยได้รู้
อืม
ไม่ค่อยรู้ชื่อต้นสายพันธุ์เท่าไหร่
สายพันธุ์พืชอะเนาะ
อันนี้ก็นี่ เป็นหมู่บ้าน
อืม
เป็นหมู่บ้านดอยช้างหมดเลยครับ
หมู่บ้านอยู่ในหุบเขาสังเกตแล้วไม่ใช่อยู่ในบนยอดเขาเนาะ
ใช่ครับหมู่บ้านอยู่ในหุบเขา
อยู่ในหุบเขา ครับ อ๋อนี่ โอ้ แต่ตรงนี้ถ่ายรูปสวยเนาะ มันจะเป็นเวิ้งลงไป นี่จุดสูงสุดแล้วเนาะ หนึ่งสี่แปดห้านะ
ครับ เซิร์ฟเกตตะวัน
เออ ของใครอ่ะ
ของชาวบ้านเหมือนกันครับ
อ๋อ กางเต็นท์ได้ใช่ไหม
เราเข้าไปเที่ยวได้ครับมันไม่มีคนอยู่
เออ แวะไหมปะ
ครับเดี๋ยว
เขา เขาว่าเขาอะไรไหม
ไม่ครับ
อืม สวนเก็บตะวันของชาวบ้านเหมือนกันเนาะ
ครับ ของชาวบ้านเหมือนกัน อันนี้ก็คือมาฉะนั้นเวลาเราขึ้นมาโดยช้างก็ ตัวนี้ แต่ว่าจริงๆเนี่ย
อืม
มันมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นขึ้นชื่อว่าดอยช้าง แต่ว่าตอนนั้นนี่ผมยังไม่ได้ไป
อืม
เดี๋ยวผมจะหาเวลาไปคือบอกว่า เป็นจุดคือเราดูเนี่ยรูปทรงเนี่ยเหมือนกับเป็นช้างเลย แต่ว่ามันต้องเข้าป่าลึกหน่อย
อ๋อ ต้องเข้าลึกต้องผจญภัยดิ
ครับ
อันตรายป่ะไม่รู้ต้อง
เพราะตอนนั้นผมใส่รองเท้าแตะไปก็เลย เข้าไม่ได้
อืม อันนี้ไง ดอยช้าง ดอยช้างหนึ่งสี่แปดห้าเชียงรายแต่จุดนี้สวยเนาะ
ครับ
จุดนี้นะ คนจะชอบมาถ่ายตรงนี้กันเยอะที่สุดเลย คนเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยใช่ไหมเต้ย
ครับก็มาเรื่อยๆครับมาเที่ยว
มาถ่ายรูปจุดชมวิวแล้วก็ลงกัน อีกหน่อยจะสวยนะ ต้นสนมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดู เก็บตะวันแล้วก็ไปดู อ่า
บ่อน้ำทิพย์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำทิพย์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ คนเขาก็ทยอยมาเที่ยวกันเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ นึกว่าจะไม่มีคนที่ไหนได้มีอยู่นะ ขี่ทางมาเปลี่ยวๆนะ แต่ก็มี
ก็
น้องๆเที่ยวอยู่
เราก็เซ
ตอนนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์กันลงมาจากจุดชมวิวดอยช้างนะครับ มาถึงที่บริเวณ เก็บตะวันที่ดอยช้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นป่าแมคคาเดเมีย แมคคาเดเมีย ต้นที่เราเห็นอยู่ใหญ่ๆนี่คือต้นแมคคาเดเมียนะฮะ เขาจัดได้สวยอยู่ มีแปลงดอกไม้ ด้วย ของ ของ ของเอกชนใช่ไหมเต้ย ของคน
ของชาวบ้านครับ
หรือของ ของชาวบ้าน
ครับ
สังเกตว่าเขาจะเป็นทางดอกไม้เยอะ นี่ไม่รู้ดอกอะไรเนาะ สวยจัง <laughs> อันไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ชื่อนะ แต่มันสวยดี คล้ายๆเบญจมาศนะ เราเดินไปเที่ยวได้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะ เรากำลังเดินไป ดู ดอกไม้กันที่เก็บตะวันนะฮะ ชื่อเพราะมากเลย น่าจะเก็บเอากลับบ้านนะ เก็บตะวันที่เคยส่องแสง เก็บ ใช่ไหม ร้องงี้ไหม
ร้องเจ้าเอ่อเจ้าของบทเพลงเก็บตะวันเสียชีวิตไปแล้วครับ
ใคร เจ้าของคือคนที่ร้องคือ อัศนีวสอะไรนะ ลืม
ครับอิทธิครับ
อิทธิ
ครับ
เสียชีวิตแล้วเหรอ
อิทธิพลากุล
อิทธิพลังกูล เฮ้ย ดอกนี้สวยไหม ไม่รู้ดอกอะไรเนาะ นี่นะฮะ ดอกไม้อยู่บน เก็บตะวันนะ มันจะเป็นสีชมพู สีแดง สีส้ม มันหลากหลาย ต้นหนึ่งมันมีหลายสีมากอะ เฮ้ย เหมือนดอกกระดาษเลยเว้ย ฟังเสียงมัน เห็นไหม มันดอกกระดาษเลย ป้าเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นกัน มันจะมีทางเดินอยู่นะ อันนี้จะเป็นทางเดิน ในแปลงดอกไม้ที่บริเวณเก็บตะวันนะฮะ อันนี้จะเป็นทางเดิน แล้วก็ดอกไม้ <laughs> ชอบดอกนี้จัง ดอกกระดาษเนี่ยเลยเนี่ย อยากเอาไปปลูกที่บ้าน <laughs> สวย ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับตูบของชาวบ้านนะครับ แล้วก็มีที่นั่ง น่าเอากาแฟมาดริฟเนาะตรงเนี้ย แล้วก็ต้นแมคคาเดเมียเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ เป็นคล้ายๆไม้ไผ่ พอเดินมาแล้วก็จะเห็นบริเวณดอยช้าง ต้นแมคคาเดเมียนะฮะ ต้นแมคคาเดเมีย หมดแล้วนะฮะ แล้วก็ไอ้มหัศจรรย์มาก ไม้ไผ่มาปลูก เอามาปลูกผักได้นะ
อันนี้ไอ้ผักสลัดมั้ง
ผักสลัดปลูกบนไม้ไผ่
มันนี้เป็นสวนเนี่ยดอกไม้เนี่ยครับร่วงหมดเลย
เออเข้าฟรีเขาไม่เก็บตังค์ไม่อะไรเนาะ
ครับ
มาถ่ายรูปมาอะไรได้ที่บริเวณ ผาเก็บตะวันไหม เก็บตะวันที่ดอยช้าง ถ้าจะเก็บจริงต้องมาตอนเย็น ตอนเช้าเก็บไม่น่าได้นะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> มาเก็บตอนเย็น
ตอนนี้ต้องเก็บตกพระอาทิตย์
มันจะเป็นต้นโค้งพอดี อันนี้ต้นเมเปิลนะ ที่เราเห็นเนี่ย
ใช่ครับ
ต้นเมเปิลแล้วก็ต้นแมคคาเดเมีย นี่กำลังออกเลยอะ
ใช่กำลัง
แมคคาเดเมีย
ลูกมะคาเดมี
เขาให้นอนกลางเต็นท์ได้ไหมเต้ย น่าจะน่าจะได้เนาะ
ตัวนี้ไม่แน่ใจครับ
โอเค ปะ ไปบ่อน้ำทิพย์กันต่อครับ
บนนะ
ปะ เราไปเที่ยวกันที่พุทธอุทยานสถานที่สงบ
ครับ พระอุทยาน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเต้ย
ใช่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ่าเรา
มัน เราก็เหมือนกับเราอยู่ใน ป่านะครับ
ลองฟังบ้าง เขาบอกว่าลองฟังบ้าง
คือถ้าเราอยู่ แบบมีสวน ของตัวเองมีพื้นที่ของตัวเองแล้วเราปลูก ไม้ไผ่แบบนี้นี่ผมว่าจะ โอเคเพราะเราจะใช้สอยได้เยอะเพราะว่าตรงนี้ ข้างในนี้เราจะมีไม้ไผ่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ
เออ ทางเดินเขาโอเคนะเนี่ย
ทางเดินคือ เราแบบ ศึกษาเส้นทาง
เขา
ธรรมชาติแล้วเราก็ได้เห็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะเวลาขึ้นมาดอยช้างนี่เราก็ต้อง ขึ้นบ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับ
ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำเย็นมาก
อ๋อ ปลาปลาปลาภูเขาเหรอปลาปลาภูเขาเหรอ
น้ำดื่มเย็นชื่นใจ ครับเป็นน้ำธรรมชาติครับ
กินได้ไหม เย็นไหม
เนี่ยเห็นบอกว่าน้ำดื่มเย็นชื่นใจสามารถดื่มได้
อ๋อน้ำเย็น
ครับ
เฮ้ย ข้างในนี่คล้ายๆพวกลัทธิอะไร ลัทธิเซนอะไรบางอย่างเนาะ
อ่าอันนี้มาเป็นสำนักสงฆ์นะครับขึ้นไปข้างบนนี้
อ๋อ อ๋อ เป็นนักสำนักสงฆ์เหรอ
เพราะว่าตัวนี้มาเป็นสำนักสงฆ์นะครับเป็นพุทธอุทยานก็เป็น สำนักสงฆ์ก็จะมีพระ อยู่ตรงนี้
อืม
แต่ทีนี้เราไม่ขึ้นไปข้างบนครับเราจะขึ้นไปทาน อ่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ๋อ ถ้าขึ้นไปนี่จะเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์เนาะ
อ่า ที่อยู่พระสงฆ์ก็เป็นทางตันตัวนี้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะเข้าไปทางบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห
ถ้ามีพื้นที่มีสวนนี่อยากจะไปปลูกเนี่ยครับไม้ไผ่นี่
ต้น เอ๊ะทำไมไม้ไผ่ที่นี่ไม่เป็นกอ เขาตัดเหรอ
ไม่ได้ไม่อันนี้ไม่รู้ว่าขึ้นเองธรรมชาติหรือว่า
อันนี้จะเป็นไม้ไผ่ที่ขึ้นเป็นลำๆเป็นแท่งไข่แท่งมันนะ
ใช่ครับ
ซึ่งตามหลักแล้วมันควรจะเป็นกอใหญ่ๆ
เป็นกอเป็นกอเป็นจุดเป็นจุด
เออใช่ใช่
แต่อันนี้มันแบบกระจายไงครับ
อืมกระจายเป็น
พอพอกระจายแล้วมันทำให้ดูสวยงาม
เออจริงนะ
ดูทำให้เราดูสวยงามแล้วมันทำให้เราอยู่ ท่ามกลาง ธรรมชาติอะครับ
เออ
ฉะนั้น ถ้าเกิดมาคนเดียว ก็จะ
วังเวง <laughs> ต้องมีเพื่อนหน่อย
วันเว เงียบ แต่แต่สำหรับผมก็คือ ใช้เดียวอยู่แล้วนะครับทุกคน
ใช้เดี่ยวอยู่แล้วนะ
อ่าทุกคนอ่า
น้องเต้ยใครอยากจะตามหนุ่มอาขาสายชิวนะ เต้ยอาขาคนไกลบ้านนะ
ฉะนั้นนี่ใครอยากจะ
<laughs>
ดูก็ต้องไปดูใน เฟ
TikTok นะครับ
ซกับ TikTok รูปภาพครับ
<laughs>
ส่วนใหญ่ก็จะลง ตัวนี้เป็นหลัก
ไม่มีใครหยิบทุกข์ออกจากหัวใจใครทิ้งได้ ทั้งหมดต้องวางที่จิตตน
นี่นะครับมันก็จะมีพระพุทธรูปเพราะมันเป็น อ่าพระธาตุอุทยานนะครับ
อืม
มันก็จะ ก็จะมีเจดีย์ มีให้เรา กราบไหว้ก็อย่างที่บอกครับถ้าเราเข้ามาตรงเนี้ยมันจะ วันเวนคนเดียว แต่ถ้าแบบ คนที่ไม่กลัวอะไรเลยชิวๆก็
ได้
ได้ครับ ทีนี้ก็ช้างเราก็ต้องมาที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือบ่อน้ำทิพย์นะครับ มันก็จะพาไปที่ชม
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ต้องพักบ่อยๆนะฮะ แต่มันเย็นสบายดี เราต้องขอบคุณไกด์ท้องถิ่นเรานะ
ก็คือเรา บางคนทำงานมาเครียดๆก็ผ่อนคลายแล้วก็อยู่กับธรรมชาติ
<laughs> อืม
ให้ธรรมชาติบำบัดผมคนหนึ่งชอบเที่ยวกับธรรมชาติ
เออ มานั่งสมาธิได้ไหมเนี่ยเต้ย
แล้วก็ อันนั้นนะครับ
มานั่งสมาธิได้ไหม
ได้ครับ
อืม
อ่ามานั่ง
อ๋อถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้วครับนี่ครับ
ถึงแล้วนะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เสียงกบเขียดร้องระงมทั่วทั้งป่าดอยช้างแห่งนี้เลย
นี่ครับ ครับ นี่ครับบอกว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็คือจะเป็นจุดนี้นะครับ
อ๋อ นี่ไงถึงแล้ว
ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามนะครับ ห้ามโยน เหรียญนะครับแต่ก็ยังมีคน
โยนเขาลงไปอยู่
โยน โยนเหรียญไว้นะครับ
เออเหรียญเต็มเลย
เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าอันนี้ห้ามโยนเหรียญนะครับ
เออ
ลงในบ่อน้ำทิพย์คือเอาไว้สำหรับดื่มก็คือตรงนี้นะครับ
ดื่ม
อ่าตัวนี้ก็คือดื่มเขาว่าเป็นบ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
มีอุปกรณ์ให้ตักไปดื่มด้วยเนาะ
ครับ
เสียงเขียดหรือคางคกอะ อะไรเต้ย
เขาบอกว่าบอกบ่อน้ำนี่คือเป็นแหล่งน้ำหนึ่งในเก้าแห่งนะครับ ที่ทางสำนักพระราชวังนะครับ ได้ตักน้ำก็คือมากับเวลาพระมหากษัตริย์นะครับ ขึ้นคอราช แล้วทีนี้เขาจะให้ไปตักน้ำนะครับ ให้ไปตักน้ำเกิดทั่วประเทศนี้ก็ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในเก้าแห่งนะครับ ก็คือสมัยปีสามศูนย์นะครับ
โทรศัพท์มา <laughs> ถือน้ำพิพาทสัตยาคือถือน้ำสาบาน
ครับ
สาบานตนครับ
อ่าเนื่องในโอกาส เนื่องในวโรกาส
พระชนมายุหกสิบปีของในหลวง
อ่า พระชนมายุหกสิบปี หกสิบพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ มันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้นะครับ
อืม
ก็เลยเป็น
ตรงนี้คล้ายๆกับศาลนะมีกลิ่นธูปลอยมา เดี๋ยวไปดูใกล้ๆไหมว่าชื่ออะไร สังเกตว่าทางขึ้นทางบันไดเนี่ยเขาจะใช้ก้อนหินมาเรียงกันทั้งหมดเลย มีเสียงกบหรือคางคกนี่แหละดังมา หอมจัง ศาลท่านแม่สร้อยสุวรรณพันนารายณ์ท่านแม่ปทุมวดีศรีสุพาง เธอจงบูชาฉันด้วยหิริโอตปะ คือความเกรงกลัวต่อบาปนะ หิริโอตปะ ฉันต้องการกุศลกรรมไม่ใช่ยัญชกรรม อันนี้เป็นข้อคิดคำคมนะฮะ อยู่กลางป่าแวดล้อมไปด้วยป่าไผ่ขนาดใหญ่ อันนี้จะเป็นไผ่ที่เป็น เป็นพุ่ม เป็นกอนะฮะ อันนี้เขาเขียนไว้ว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้คือหนึ่งในเก้าแห่งที่สำนักพระราชวังนำไปประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยามังคลาภิเษกในวโรกาส หกสิบ พรรษาของพระเจ้าอยู่หัวปี สามสิบ ปี สี่สิบสอง นะฮะ ประมาณนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค้นพบเมื่อปี สองสี่ศูนย์ศูนย์ โดยชาวเขาที่อพยพมาตั้งรากฐานที่ดอยช้าง ได้เห็นประกายแสงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านและเกิดขึ้นเป็นประจำในคืนวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำจึงออกค้นหาจึงพบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เสียงฆ้องดังกังวานมาตลอดนะ มีปลาคาร์ฟด้วยนะ เออ คล้ายๆกับพวกสระอโนดาตในตำนาน ถ้าเราเดินมาฝั่งนี้เราก็จะค่อนข้างเป็นสถานที่สงบไม่วุ่นวายนะ เหมาะสำหรับมา มาสงบจิตสงบใจเหมือนกัน เรากำลังลงจากดอยช้างกันแล้วนะฮะท่ามกลางสายหมอกแล้วก็ต้นสนอากาศหนาวมากทางลงก็ถามว่าลาดชันไหมก็อย่างที่เห็นนะครับผมไม่ถึงกับลาดชันเท่าไหร่ถ้าเทียบกับดอยอื่นๆในจังหวัดเชียงรายแต่ว่าอากาศหนาวนี่ต้องยอมเขาเลยนะอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี รถนักท่องเที่ยวก็ทยอยกันขึ้นเพื่อมาเที่ยวแล้วก็สัมผัสอากาศหนาวเย็นที่บริเวณดอยช้างไอ้ที่ขาวๆที่เราเห็นนั่นคือหมอกนะฮะหมอกที่มันลอยละล่องอยู่ ทั่วทั้งดอยช้างแห่งนี้ ต้นสน กำลังออกจะออกดอกแล้วละแล้วก็มีลูกลูกสนที่เป็นสวยๆนะฮะลูกสน อ่ะมันจะโค้งหน่อยตรงนี้พอโค้งมาเนี่ยมันจะเป็น อะไรเอ่ยต้นสนทั้งนั้นเลย เป็นป่าทิวสน ระหว่างทางกลับบ้านนะครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมใช้ชีวิตให้มีพลังใช้ชีวิตให้สุขสันต์นะฮะท่องเที่ยวไปกันกับ VchaiBlog วันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ